Call. Max. Tie. Bing. Tie. Tie. Call. Call. Hub. Call. Call. Bing. Call. Call. Core. Call. Bing. Half. call call Bing. call ping have die call call ping call have call die คอร์ฮับคอร์บิงคอร์ฮ <Bing. S 1> ับคอร์ไทบิงออรินคอร์บิงออนวอเต what call call ตายคอร์ปิงฮับฮับตายตายคอร์เพสตายปิงตายคอร์ฮับตายคอร์เพสปิงฮับคอร์ บิงคอร์แพสแพสบิงคอร์บิงไทคอร์คอร์บิงคอร์คอร์คอร์บิงไท Call Bing Die Call Quarter Die Quarter Quarter Die Call Call คอร์ปิงคอรคอร์ฮบไทยฮับไทยไทยไทยปิงคอรไทย 콜콜콜 빙. 합타이콜타이 패스 하. o 합 col c o 패스 o l c ทายครอสทายทายบิงครอสครอสบิงครอสคอส call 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 ha call die die pass ha die 타이 타이 쿼터 쿼터 코콜 핑탁콜콜 패스 คอลคอลคอลฮับตายคอลคอลเพสบิงคอลคอลฮับฮับตายตายตายบิงคอลตาย 块儿，块儿，冰，块儿，块儿，块儿，冰，带，块儿，块儿，冰，带，块儿。 Call, call, die. Bing, call, call, Bing, call, call, die. call, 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 have, call, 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 Die. Bing. Call. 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 Bing. Call. Call. Hat. Die. Die. Pass. Die. Call. Die. Call. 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 คอรพสปิงฮับตายตายตปิงฮับคอร์ต้ บิงคอร์ฮับไทคอร์ไทบิงคอร์ฮับคอร์เพสควอเตอร์ไทบิงไทคอร์ฮับไท ทยแป๊สทายทายปิ้งคอรคอรคอติ้งคอรคอรคอรปิ้งคอร์ คอร์ปิงทายทายปิงคอร์คอร์คอร์ฮาคอร์คอร์คอร์แพสทายทายทาย